สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว <laughs> สเตอร์ลิง100 นะผมคือ 97 98 มี 97 มีปะวะ มี 98 อ่ะ 98 มี 99 มี 100 มี <laughs> คืออะไรวะเนี่ยคุณมินะ แผนการตลาดนะจริงๆนะเอามาล่อครับผม เพื่อแต่100เนี่ยนะ <laughs> เอามาล่อให้เราเปิดนะ แต่เราก็เปิดนะ เอาจริงเราก็เปิดนะ แต่ก็100ว่ะนะ เรามาดูค่าพลังสิ มาดูฟอร์มก่อน ฟอร์ม A โอเคนะ ฟอร์ม A 100ทอมเมสซี่เลยเว้ยทอโดเลยเว้ย อายุ 25 ปี ถนัดเท้าขวานะฮะ ทำเกมรุก 97 เลี้ยงบอล 95 เฮ้ย ไม่ใช่เลี้ยงบอลสิ ball control 95 เลี้ยงบอล 97 เล่นมากับตัว 99 ส่งสั้น 92 เปิดบอล 87 โอเค นะฮะ จบสกอร์ 94 นะ อีกอันเดียวจะ 95 อยู่แล้ว ความโค้ง 86 speed 99 speed ต้น 99 อันนี้สุดอยู่แล้วนะฮะ 99 มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พลังการยิง 86 ครับผม balance 99 stamina 91 นะคนนี้ นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค skill ก็นะผมสับขาหลอกฮะ cross over turn cut behind turn นะผม step on ball control นะฮะ มี skill chip บอลนะผม ยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอลแล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะครับผม สเตอร์ลิงฮะ 9 99 ว่าสุดแล้วนะ <coughs> 99 ว่าสุดเลยนะ อันนี้มาเจอ 100 นะผม มา เรามาเทียบค่าพลังดีกว่า เทียบกับตัว 99 ครับผมนะฮะ ตัวขวามือเนี่ย 99 นะ ตัวซ้ายเป็นตัว100นะฮะ เรามาดูครับผม นะทำเกมรุกบวก1 ball control บวก1แต่เลี้ยงบอลลบ2นะฮะ แล้วมันกับตัวสองสั้นเท่าเดิมครับผม เปิดบอลดีกว่าเดิมบวก1ครับผม จบสกอร์บวก3นะฮะ ลูกตั้งเตะบวก1ความโค้งบวก4เลยนะผม โหม่งบวก4ทำเกมรับบวก1 ball winning บวก1 aggression เท่าเดิมฮะ มีพลังการยิงบวก1 speed ต้นอยู่ที่ 99 balance 99ผมนะฮะ แข็งแกร่งบวก1นะฮะ กระโดดเท่าเดิมครับผม มี stamina บวก1คนนี้นะฮะ ส่วนใหญ่บวก1นะ มีเลี้ยงบอลที่ลบ2นะฮะ แต่ก็นะ speed อะไรก็เท่าเดิมนะผมว่าไม่ได้ต่างมากนะเอาจริง แต่จะเป็นเน้นพวกจบสกอร์มากกว่านะเวอร์ชันซ้ายมือเนี่ยเน้นจบสกอร์ซะมากกว่านะ พวก speed พวกอะไรเงี้ยเท่าเดิมนะครับผมโอเคมา จับลงสนามฮะ Open Challenge Open Challenge อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ไป มา Open Challenge นะฮะ Raheem Sterling ฟอร์ม A น่าจะฟิตอยู่แล้วนะครับผมไป โอเคครับผมมานะผมเวอร์ชันนี้
Well, we have the most perfect day for you.
นะ ก็ไม่น่าต่างจาก เดิมมากนะจริง สเตอร์ ลิง
A warm hello in every sense of the word.
นะ สเตอร์ลิง
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
ลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับผมมา เริ่มฮะ มาถึง เบคเฮียม วิเอร่าส่งไปเลยสเตอร์ลิง ครับผม
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
ไป รอเพื่อน ตักส่วนมา สวย ฝากมา นะ
The scene lies ahead.
ไปแล้วสเตอร์ลิงมาอย่างนี้ แทงนิ่มๆได้ฟอร์ดยิงโอ้โหลูกนี้ง่ายเหลือเกินนะ
Superb goal!
นาทีที่6เองนะเนี่ย
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ง่ายมากดูแต่วิ่งสุดอยู่นะรอบนี้นะ ขึ้นเกมดีอยู่
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
นะผม นะโอ เค assist ไป1 ครับผม
He struck one,
ไม่กล้ายิงเองฮะ
and he looks hungry for more.
ไม่ กล้าปั่นโค้งครับผม
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground.
ให้ เพื่อนยิงดีกว่า นะมา ยังมาส เตอร์ลิงลูกนี้เข้า
Expect this, that's for sure.
ในไปสวย
What can they do now?
กระชากมาฝั่งนี้ขอยิงโอ้โหเสา
And Sterling!
นะ
Out to the left it goes.
โอเค
Well, they can break
น่าจะโอเคไป อีกแล้วสเตอร์ลิงครับผม
challenge, but well within the laws.
สเตอร์ลิงล็อกหนึ่งที
He's off on a marauding run.
ลูกโอ้โหเหล็กขอยิง
Sterling!
เรียบร้อยอะโอ้โห
Sticks it away!
ล็อกฟันได้สวยมากนะผม
And already they're looking to run away with it.
รู้สึกว่า เวอร์ชันนี้มันเล่นง่ายกว่าเดิมไหมวะ สังเกตป่ะทุกคนที่ผมมี
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think
รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้เล่นง่ายกว่าเวอร์ชัน99 ป่ะวะ
it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
เวอร์ชัน 99ผมมีนะ แต่เล่น ยากกว่านี้เวอร์ชันนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ
He's a bit unlucky in that instance.
นะ เรดฟอร์ดไปแล้วลูกนี้น่าจะหลุดแล้วครับผมมาเรดฟอร์ดเร ดฟอร์ดเรด
Gets the better of his man.
ฟอร์ดไม่ยิงส่งให้สเตอร์ลิงลูกนี้
And Sterling!
เนียมๆดีครับผมโอ้โห
And more and more and more!
3-0 ที่5 นาทีว่ะเฮ้ย
All too easy!
นะ 3-0 ไป แล้วครับผม
They are in danger of disappearing out of sight.
เอาว่ะ ยิง 2 assist 1ฮะ
What do you think now about that goal?
แต่ก็เป็น ทีมที่ดีเหมือนกันนะทีมเนี้
Well, his most important job there was to keep the shot down, and he did that without any problems.
ย 4-3-3 นานๆเล่นทีฮะ
That's good concentration.
ปกติเล่น 4-2-2-2 เรดฟอร์ดมาอีกแล้วเรดฟอร์ดเรดฟอร์ดลูกนี้ปั่นโอ้โห
Germany take a three-goal shapes to shoot!
นะ assist อีกแล้วสเตอร์ลิงกู
It's in! Hot knife through butter!
โอ้โหเรดฟอร์ดมันจี๊ดจริงนะจริง
They have done it again!
ยิงคู่สเตอร์ลิงนี่เล่นง่ายเลยฮะ
That really is quite fabulous.
เล่นคู่สเตอร์ลิงนี่ง่ายเลยเรดฟอร์ด
All his own doing.
เข้าขากันดีนะ
Yeah, I think he just thought about trying his luck from further out there, but ruthless.
ว่าเรดฟอร์ดก็ เร็วไง สเตอร์ลิงก็เร็วฮะ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เรียบร้อย โอ้โห คือทนเล่น สักนิดหนึ่งอะนะครับผม
There could be more on the way.
เป็นอย่าง เงี้ยตลอดคือรีวิวใครแบบดีๆหน่อยไม่ได้อะคือกดออกทุกคนเลย
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
โอเค ผมมา เกมที่ 2อะโอ้โห
It doesn't get a whole lot better than this.
เมื่อกี้ เล่นมันๆอยู่ เลยฮะกดออกเฉยเลยมาเกมที่2ครับผม
The conditions are utopian.
ขอแก้มือ นะ
The sky is blue
เรดฟอร์ดกับสเตอร์ลิงเนี่ยเข้าขากันอยู่นะทุก
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
คน ใส่ ความเร็วทั้งคู่ฮะ สเตอร์ลิงส่งบอลได้นะครับผม ไปนู่นก่อนก็ แล้วกัน แล้วก็แทงมาสเตอร์ลิงไปแล้วจี๊ดอยู่
Truly, this is pristine,
นะ
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling big chance!
เมสซี่เหรอวะเมสซี่เห รอวะ แทงมาเบคเฮียม มาเรดฟอร์ดยิงโอ้โห
He's done it!
ประสานกันดีเหลือเกินนะผมเนี่ย
And some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
สเตอร์ ลิงเลี้ยงไปมาเบคเฮียมเบคเฮียมมาเรดฟอร์ ด เรดฟอร์ดเรดฟอร์ดใครมีเรดฟอร์ดนี่
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual.
เป็นตัวหนึ่งที่ ดีเลยนะผมว่า นะ
Did well to With the ball. That's a contest to keep an eye on.
ไปแล้วผมสเตอร์ลิงฮะ คนเดียว คนเดียวความเร็ว
Now it's Sterling
ความเร็วคนเดียวลูกนี้น่า จะได้ยิงเองนะดูจากทรงแล้ว
going through. Can he find a finish now?
ขอ ยิงเองเลยโอ้โหจะผ่านโค้งใช่ไหมฮะ
Has a hit!
ยังไม่ผ่านนะผม
Ah, that's Rashford.
ไปแล้วผมสเตอร์ลิงอีก แล้วฮะ
Decent looking ball.
Raheem Sterling ลูกนี้เข้าใน
Sterling.
แล้วก็กระชากออกมายังได้อยู่ลูกนี้ขอยิงโอ้โห
Chance! And the ball's come out!
พริ้วเหลือเกินนะฮะ เรดฟอร์ดลูกนี้แทงมา
And here's Rashford.
Raheem Sterling ลูกนี้ขอ
Tries a shot!
<laughs> ยิงไม่ถนัดว่ะคือมันบอลมันเลยไปแล้วผมกดยิงอะนะฮะ
A great save, real class.
เอายังละหมดเวลาครึ่งแรกฮะ
Half-time whistle goes.
ว่าจะบุกต่อ เนื่องซะหน่อยครับผม
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments.
หมดครึ่งแรกนะฮะ มา ต่อครึ่งหลังนะผมสเตอร์ลิง
Ultimately produced just one goal.
ฮะ ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม
Decent game up to
อันนี้ดีกว่าเดิมฮะหลายๆอย่างเลย
Well, this team has found a real rhythm to their game.
หลายๆ อย่างเลยเล่นง่ายกว่าเดิม
The players seem to have clicked well.
นะฮะ ยิ่งคู่กับเรดฟอร์ดน่า
There's good movement off the ball.
จะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าความเร็วทั้งคู่นะฮะ
The passes are sticking. No one's afraid to have.
มาที่
Rashford.
Raheem สเตอร์ลิง
Sterling.
เหมือนเขารู้อะ <laughs> เหมือนรู้ว่าเราจะส่งไปทางไหนอะแม่งดักกันเลยอะ ไว้กลับก่อนพลิกเข้าในเข้าในโอ้โห
Good challenge. He just stood firm.
ยิงบางบางเหมือนเดิมนะ บางเหมือนเดิม ถ้าจะเบียดเนี่ยยาก เลยคนนี้
Cuts it out.
แต่ถ้าได้หลุดเนี่ยหลุดเลยนะ
Either way, it might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
มาที่เบคแฮม ลูกนี้แทง ไป สเตอร์ลิงรออยู่แล้วครับผมสเตอร์ลิงมาแล้วก็เปิด โค้งๆโอ้โห
Gets away from his opponents.
เปิดออกห่างไกลมากเลยอะ
De Ligt.
นะ
And it's Sterling.
สเตอร์ลิงแทงมาเรดฟอร์ดลูกนี้โดนเบียดล้ม
Rashford.
ยังไง
Ball's loose. Who's getting there?
ยังได้อยู่โอ้โหได้ฟาว
Varane gets it back.
นะ
And a foul by Varane.
โอเคครับผม 1-1 ครับผมแมตช์นี้
Added time is up,
มา
and there goes the whistle.
ต่อไปเรา ไปต่อแมตช์2กันนะ ผม
So nothing between them after all of that, and you can't really argue with the result.
แมตช์แรก แม่งโอ้โห ยิงไป 4 ลูก ไม่กดออกเลย
Neither manager too unhappy with the outcome,
แมตช์นี้แมตช์ 2 มาต่อแมตช์ 3 ดินะฮะ มา
and the fans really well entertained.
เป็นเรดฟอร์ดได้ ไปมา สเตอร์ลิงอยู่ไหนเนี่ยสเตอร์ ลิง 5.5 นะฮะ
All square in the end. Your final thoughts, Jim?
ก็ดีนะดี
Well, a decent...
โอเคผมมาเกม3แล้ว
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
นะ เกม 3นะผม น่าจะรู้นะเอาจริงดูแล้ว ก็เล่นมาก็
These are indeed conditions for the beautiful game.
เริ่มรู้แล้ว
The backdrop here, picturesque, idyllic.
ว่าดียังไง ไม่ดียังไงอะไรเหมือนเดิม นะฮะ
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
ก็แต่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะ เอาจริง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะ
added to a really jovial...
ค่อนข้างพริ้วนะ มาผมสเตอร์ลิงอีกครั้ง มา ที่เรดฟอร์ด
Sterling, and here's Rashford.
บังแล้วก็มาสเตอร์ ลิง
Quick glance at goal.
<laughs> มีคนรออยู่ มาอย่างนี้เนิ่มไหมโอ้โหยังเซฟได้อีกนะ
It has got through. Oh, shooting chance! Oh, the ball's come loose.
ตัวเดียวจริงนะผมจ่อๆยังเซฟได้อีกนะ
Philippe Coutinho.
เนี่ยมา เอาอย่างนี้โอ้โหเกือบถึงสเตอร์ลิงเนี่ย
There's the half-time whistle.
หมดเวลาก่อน 0-0นะ
So the other team has broken through.
ผมเกมนี้ค่อนข้างตึงนะ
Certainly not for the want of trying.
ค่อนข้างตึง อเล็กซานโดรแทงขึ้นหน้ามันเลยลูกนี้
Germany can feel really happy with themselves.
ถึงด้วยครับผม
The scoreline doesn't back it up, but they played with urgency.
สเตอร์ ลิงยก สวยๆ จอ โอ้โหข้ามคาน
Gets up to hit it!
เรดฟอร์ดวงข้ามคานเลยนะ
Oh, he couldn't get the direction he needed. Have to commend the wing. Nevers does well to read it and intercepts.
เอา มาที่เรดฟอร์ดครับผมส
Rashford.
เตอร์ลิงไปแล้ว
Sterling.
บังแล้วก็ไป
Sterling proving impossible to wrestle off the ball.
เข้าในดี กว่า เข้าในแล้วก็ขอ ปั่นโค้งๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Going for Sterling!
เกือบเข้า
Oh, that's great defending to cover.
นะ
And it's Rashford.
สเตอร์ลิงครับผมเอ้ยเรดฟอร์ดนี่สเตอร์ลิงมาสเตอร์ลิงมาแล้ว
Out to the left it goes.
สเตอร์ลิงลูก
He's left his man.
นี้เข้าในก่อน แล้วก็ขอปั่นอยากปั่นวะอยากปั่นวะอยากปั่นวะโอ้ย
And the shot!
เข้าเฉย นะฮะ
Well, if ever there was a perfect time to score, I think we just witnessed it.
มันดูเหมือน ไม่เข้านะมันเบาๆ นะ แม่งเข้าเฉยเลย นะ
Even some of the opposing fans are clapping that.
มาสิปั่นได้ นะ
You just have to appreciate it.
ปั่นได้นะเวอร์ชันเนี้ย
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
ปั่นได้ปั่นได้ นะ พอแบบ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะเข้านะฮะแต่ก็เข้าว่ะมา
It screamed goal all the way.
1-0 จากสเตอร์ลิงฮะ
There's little influence, and all of a sudden,
มาที่เรดฟอร์ดเทงมาสเตอร์ลิงหลุดแล้วไป
bang. Now it's Sterling.
วารานก็เร็วว่ะ
He's got away.
แต่ สเตอร์ลิงเร็วกว่าแต่ไม่น่าไหวเลี้ยงไปอย่างนี้ หาทางหามุมอย่างนี้ปั่นโค้งอีกแล้ว
And Sterling!
จับง่ายเลย พอปั่น จ่อยๆ ก็จับง่ายเลย
Oh, that should have been two. Remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
มาที่อเล็กซานโดร เบคแฮม มาสเตอร์ ลิง ก็ยังได้นะยังไม่เหนื่อยนะ ยังไม่เหนื่อยนะสเตอร์ลิงครับผมไป เข้าใน
Rashford flings it out wide.
มาที่อเล็กซานโดร
Alex Sandro.
มาที่สเตอร์ลิงลูกนี้
Sterling. He's got the ball glued to his feet.
ไป เข้าใน เขาล็อกหนึ่งที <laughs> ถ้าล็อกผ่านหนึ่ง คนนี้ได้ยิงแน่ๆแหละนะผม
And that's that. Germany win it by the only goal.
จะสับ อยู่แล้วเสาแรกเลยนะผม 1-0 นะจากสเตอร์ลิงครับผม
Result, no question, the most important thing, however it came.
ค่อนข้างโอเคนะ พริ้วเลยแหละดีกว่าเวอร์ชันก่อนนะจริงๆนะครับผมโอเค
Final score, 1-0. Any reflections on what you've seen, Jim?
7นะครับผม
What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit getting behind the ball.
7.5 ฮะ สเตอร์ลิง ก็ เอาข้อดีก่อน นะคือ เร็วนี่ มันเร็วอยู่แล้วอันนี้ เราไม่ต้องพูดก็คือ
Clean lovely stuff. That's what gets you clean sheets and wins.
ครองบอล เลี้ยงบอลเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะนะผม ดีกว่าเดิม เยอะเลยอ่ะจบสกอร์ก็ดีกว่าเดิมนะฮะ
Well, that's the lot for now. Thanks to you, Jim, and goodbye.
การปั่นโค้งก็ปั่นได้นะ ดีนะดีนะ ผมชอบนะเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันขึ้นร้อยเนี่ยก็สมแล้วที่ขึ้นร้อยนะฮะจริงสมกับค่าพลังฮะ100เนี่ยนะผม แต่อย่างหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือความบางนะผมก็ยังบางเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เหมือนเดิมก็ไม่ใช่ปัญหานะนักเตะสายความเร็วนะผมขอแค่วิ่งหลุดอ่ะมันได้หมดแหละนะจริงๆคนนี้ก็โอเคเลยใครเปิดได้ก็โชคดีสุดๆนะผมตำแหน่งนี้100นะ น่าจะเป็นคนที่2ปะรองจากคริสเตียโน่ปะตำแหน่งเนี้ยหรือว่ามีคนอื่นปะ ไม่น่ามีนะ LWF น่าจะเป็นคนที่2รองจากโรนัลโดนะครับผมสเตอร์ลิงฮะโอเค อันนี้ก็คือ Raheem Sterling นะครับโอเคเลยนะผมนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.